ขอบคุณหัวใจพลังบวกเด้อแม่บัง สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ เก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello everyone for watching thank you so much ถ้าสิเมียบ้านก็บ่ทันได้เมียอยู่ให้เขา อั่น แล้ว อั่น ธุระเขาก่อนจั่งค่อยสิกลับบ้าน จั่งค่อยสิ อั่น เมียบ้านไปหา อั่น แม่เจ้าของ ไปก็บ่มีเงินดอกก็สิเบิกเขาไปคือเก่าหั้นล่ะ เป็นหนี้เขาไปซะก่อน ส่ำซา อั่น หันใจอิ่ม หันใจอิ่มแล้วก็บ่ยากดอกบัดนี้ ใช้หนี้ใช้สินเขาเบิดแล้วบัดนี้ก็เฮ็ดเงินได้ก็เป็นของเจ้าของเบิดน่ะ อดเอา ช่วงนี้อดเอาไปก่อน มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ขอบคุณสิบห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง โอ้ย ได้สิบห้าล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไปได้ยังไงได้ตั้งสิบห้าล้านดวงใจแล้วแม่บังเอ้ยข้อย โอ้ ได้สิบห้าล้านดวงใจเดี๋ยวข้อยฟ้าวแคปหน้าจอไว้ท่าลงชุมชนก่อนพี่น้องอย่าฟ้าวหนีเด้อพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอไว้ถ้าลงชุมชนก่อน เอาไว้ถ้าอ้างชุมชนก่อนพี่น้องเอ้ย ลมบนมาซอยแล้วลมบนมาซอยแล้วสิได้เอาไปอ้างชุมชนพี่น้องเอ้ย ลมบนมาซอยข้อยข้อยก็ดีใจก็สิได้ส่งงานพี่ยูเขา โอ้ เอานี่มาไว้ทางพี่ก่อนบัดนี้สิขึ้นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษโอ้ยได้สิบเจ็ดล้านดวงใจแล้วบัดนี้สิได้เอาอวดชุมชนเขาเจ้า มาร่วมบุญมาซอยข่อยแล้วมาซอยข่อยแล้วแม่บังก็ดีใจแคปหน้าจอไว้ก่อนฟ้าวไปเด้อพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้สวัสดีค่ะสิบอันเก้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อเก้าล้านดวงใจบ่แม่นสิบเก้าเก้าล้านดวงใจพี่น้องเก้าล้านดวงใจแม่บังก็สิหัวเราะข่อยกากๆเนาะแม่บัง <laughs> คันคนมาหลายก็ดีใจเนาะแม่บังเนาะเฮาคันคนมาน้อยก็เศร้าสร้อยหงอยเหงาเศร้าน้อยๆบ่เศร้าหลายดอก <laughs> เศร้าน้อยๆ <laughs> เศร้าน้อยๆบ่เศร้าหลายปานใด <laughs> เศร้าน้อยๆบ่เศร้าหลายปานใดเนาะแม่บังข่อยหันมาทางพี่เด้อแม่บังบัดนี้ข่อยสิไปเฮ็ดเวียกแล้วเอาดอกไม้ดอกไหลแม่บังเบิ่งคือเก่าน่ะเบิ่งทางพี่สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อทั่วโลกทั่วไทยสวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love love คริสต์มาส.